แกงฮังเลมันเป็นอาหารเฉพาะถิ่น ถ้าจะกินแกงฮังเลก็จะต้องมาที่ ภาคเหนือ ไม่ได้เหนือไม่ได้เหนือทุกจังหวัดด้วยนะ จะเป็นเหนือเฉพาะเหนือตอนบนก็คือดินแดนล้านนา ดินแดนล้านนามีจังหวัดอะไรบ้างแปดจังหวัดคือดินแดนล้านนา แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน เชียงราย แพร่ น่าน พะเยา สังเกตดูง่ายๆทำไมถึงเรียกว่าดินแดนล้านนา อ่า ถ้าใครเดินทางขึ้นมาทางเหนือ สังเกตตรงที่ก่อนที่จะเข้าเมืองแพร่ตรงเด่นชัย จะเห็นซุ้มตรงเป็นประตูนั่นว่า อ่าเข้าสู่อะไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประตูดินแดนสู่ดินแดนล้านนา อันนั้นนะก็คือกำลังเข้าสู่ใน ดินแดนล้านนาแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน
ก็จะมีฮังเลเฉพาะ
ใช่ ดินแดนเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนี้ และในแต่พื้นที่ในแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันนะคะ แต่โดยหลักๆก็จะมีอยู่ พื้นๆทั่วไปหลักๆของมันก็จะมีอยู่อยู่สองประเภทเนาะแต่ประเภทที่นิยมก็คืออ่าฮังเลม่านเนาะจะมีอยู่สองสองอย่างคือฮังเลม่านกับฮังเลเชียงแสน ที่หลักๆทั่วไปก็จะเป็นฮังเลม่านที่นิยมทานกัน เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันต่างกันยังไงฮังเลม่านกับฮังเลเชียงแสน